สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผม BOB VARAKRIT นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไฟมาใหม่นะครับ ขออวดหน่อยเร็วๆๆให้ดูไฟนะโอ้โหอลังการมาก ไม่ทราบว่าหล่อขึ้นไหมครับ แปลกไหมยังไงคอมเมนต์มาได้นะ หลังก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะมีบอกว่ามันไม่ชัด ย้อนแสงหรืออะไรก็ว่าตอนนี้เรากำจัดปัญหานั้นไปเรียบร้อยแล้ว ซื้อไฟมาใหม่แพงมากๆ แต่เจ๋งมากๆ ก็วันนี้อย่างที่เห็นเลยใส่เสื้อลิเวอร์พูลอยู่ใส่เสื้อบอลอยู่ หลังจากที่วันก่อนได้พูดถึงเรื่องดราม่าเรื่องเสื้อบอลไป วันนี้เราจะมานี่นะครับ มาจัดชุดบอลแต่งตัวด้วยเสื้อบอลยังไงให้หล่อให้เท่ให้สาวๆมอง ให้ออกไปข้างนอกได้อย่างที่ไม่เขินและก็ไม่อายใครนะครับ วันนี้เราก็จะมีการยืมนะครับเสื้อบอลจาก ari football มา แล้วก็รวมไปถึงเสื้อบอลที่เรามีอยู่วันนี้คือจัดเต็มแบบ 7-8 ลุคเลยถ้าพร้อมแล้วไป อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะครับ ขอบอกว่าเป็นชื่อลุคว่าหล่อเท่หล่อเท่แล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือจริงๆใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยจะใส่กับอะไรก็หล่อคือจริงๆอยากจะถอดกางเกงแล้วแต่ว่าเกรงใจแฟนๆนะครับ ก็เลยเลือกกางเกงสีดำเริ่มจาก basic ก่อนละกัน คือแบบง่ายๆ ก็คือให้มันดูมีความแฟชั่นขึ้นมาด้วยการใส่หมวกมี accessory เพิ่มเติมเข้ามานะครับ บางคนถ้าเกิดมีกระเป๋าที่มีเข้าสีได้เนี่ยก็สามารถเอามาแขวนเอามาห้อยได้เหมือนกัน เพื่อทำให้ลุคเนี่ยมันดูไม่เป็นกีฬามาก แต่อย่างที่บอกไปคือพอมันเป็นเสื้อบอลที่มันมีตาสปอนเซอร์อะไรเงี้ยคือยังไงมันก็หนีพ้นความเป็นเสื้อบอลไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถทำให้ ชุดหรือกางเกงหรือชิ้นส่วนอื่นๆของเราเนี่ยมีความเป็นแฟชั่นได้ อย่างอันเนี้ยของพี่ก็จะมีการเอารองเท้า Air Force One ที่เห็นได้ชัดๆเลยว่าเอ้ยมันไม่ใช่รองเท้าผ้าใบธรรมดา แต่ว่าเอ้ยมันเป็นรองเท้าที่ดูมีความเป็นแฟชั่นด้วยการเป็นรองเท้าที่มีสองข้างอ่ะสีไม่เหมือนกัน แล้วก็ยังเป็นสีขาวดำแล้วก็แดงที่มันโทนเข้ากับตัวเสื้อเราด้วยนะครับ ก็มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูเข้ากันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นลุค basic แรกๆ เดี๋ยวเราจะเริ่ม advance ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่2นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มความ advance ขึ้นมานิดนึง อย่างที่บอกคือเพื่อนๆ คนไหนที่อยากใส่เสื้อบอลไปข้างนอก แต่อยากให้มันมีความเป็นแฟชั่นด้วย ก็อาจจะต้องเริ่มจากการเลือกเสื้อบอลให้มันถูกต้อง คืออย่างที่บอกไปคือพวกเสื้อที่มันเป็นสีเดี่ยวๆ อย่างเสื้อลิเวอร์พูลหรือเสื้อแมนยูอย่างเงี้ย คือลายสปอนเซอร์มันค่อนข้างชัดเจน และมันมีความเป็นกีฬาจ๋ามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกซื้อเสื้อบอลที่แบรนด์แฟชั่นทำหรือเสื้อบอลบางลายที่มันมี pattern ที่มีความเป็นแฟชั่นเนี่ย มันก็จะช่วยให้มันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นได้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของ VC Culture นะครับ ก็ Pattern และเนื้อผ้าเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นเสื้อบอลอยู่ แต่ว่า 1 คืออ่ะมันเป็นเสื้อแขนยาว ซึ่งเสื้อแขนยาวเนี่ยมันก็จะดูมีความเป็นแฟชั่นขึ้นมา เมื่อเทียบกับพวกเสื้อบอลแขนสั้น แล้วก็สีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดกับสีดำแล้วก็ลายตั้งเนี่ยแล้วก็บวกกับฟอนต์ที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับ คือพวกเนี้ย รายละเอียดพวกเนี้ยมันก็คือทำให้ลุคมันดูแฟชั่นไปในตัว แล้วก็วันนี้ก็เลยจับมาคู่กับกางเกงยีนลูกฟูกสีดำทรงค่อนข้างจะ skinny นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีก item หนึ่งที่คิดว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีนะก็คือแค่ให้มันเด่นตัวด้วยตัวเสื้อ แล้วก็กางเกงเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบง่าย เน้นไปที่เนื้อผ้าแทน แล้วก็อาจจะเพิ่มเอกลักษณ์ด้วยการใส่หน้ากากนะครับ หรือว่าเอ้ยครั้งนี้เนี่ยเรามีห้อยโซ่นะครับ ก็เพิ่มความเป็นแฟชั่นมากขึ้น แล้วก็ตัวรองเท้าก็จะมีเน้นสีสันให้มันเข้ากับเสื้อได้นะครับ เป็นโทนสีดำขาว แดงเขียวเหลืองนะ ก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังดูอยู่ในภาพเดียวกัน แล้วก็ดูไม่ได้แบบ กีฬาแบบคือดูเนี่ยไม่ได้ไปเล่นกีฬา คือการใส่เสื้อบอลเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันดูเป็นกีฬา เราการใส่เสื้อบอลคู่กับพวกกางเกงวอร์มกางเกงสเวตเนี่ยก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากให้ไปทางนั้น ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันดูเหมือนกีฬานะ เพราะฉะนั้นก็ลองไป adapt ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลุค2ก็เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราจะเริ่มไปทีละขั้นละอ่ะไปดูที่ลุค3ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ 3 นะครับ ซึ่งเราได้เสื้อ AC Milan จาก ari football มาเป็น prop ในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ คืออย่างที่บอกไปเมื่อลุคที่แล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการเลือกเสื้อบอลให้มันถูกแบบนะ คืออย่างที่บอกไปพวกเสื้อที่มันเป็นสีเดี่ยวๆเนี่ย มันจะเอามาแต่งตัวค่อนข้างยาก แต่ว่าพวกที่เป็นลาย pattern แบบนี้มันยังมีความเป็นแฟชั่นมากกว่า แล้วก็ตัวนี้เหตุผลที่เลือกตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่า พอมาดูใกล้ๆเนี่ย มันจะมีลวดลายลึกอยู่ข้างใน คือไม่ใช่แค่มีสีดำกับแดง แต่ว่ามันมีลายสีเทาแซมอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ โทนสีแดงดำเนี่ย มันมีความเป็นแฟชั่น มีความดุ มีความโหดของมันอยู่ในตัว แล้วก็แต่งตัวได้ค่อนข้างง่าย เราก็แค่เอามาใส่คู่ matching กับกางเกง pleat สีดำที่มีความพรีเมียมเข้ากับเสื้อนะครับ ก็เลยเลือกมา แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นพวกรองเท้า basic สีขาว Converse หรือ Keds หรือ พวก Vans Slip On หรืออะไรพวกนี้คือได้หมดเลยนะ แล้วก็อันนี้คือใส่หมวกเพื่อเพิ่มความเป็นแฟชั่นเข้าไปเป็นหมวก bucket สีขาวนะครับ หรือจะเป็นสีดำก็ได้นะ แล้วก็เพิ่ม accessory เข้าไปที่เป็นโทนสีเดียวกันแต่งตัว อันนี้ก็จะได้เป็นลุคที่เฮ้ยใส่เสื้อบอลแต่ว่ามันมีความพรีเมียมความเท่ แล้วก็อีกทิปหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกเพื่อนๆคือเรื่องไซส์เนี่ยอยากให้ใส่ over กว่าปกตินะจริงๆอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้คือจริงๆอยากใส่ให้มันใหญ่กว่านี้ แต่ว่าไซส์เนี่ยพอดีมันหมดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเอาไซส์ที่มันเล็กไปเนี่ยมันจะยิ่งดูเป็นนักกีฬาดูเป็นนักบอลมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดที่มันพอดีว่าเอ๊ะเราใส่ไซส์ประมาณไหน ถึงจะออกไป ใส่ได้แบบเท่ๆให้มันมีความเป็นแฟชั่นเข้ากับทรงของกางเกงที่เราจะเลือกมาใส่เข้ากันได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ลุคที่ 3 หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่ลุคที่ 4 เลย อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าแบบสีสันมาฉูดฉาดเด่นมากๆเสื้อเนี่ยจริงๆซื้อมาจากเพจใน Facebook คือเหมือนเป็นพวกเพจเสื้อผ้าเสื้อบอลมือสองนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นเสื้อโกสมัยก่อนนะครับ เป็นวินเทจ Adidas นะก็อย่างที่เห็นเลยเป็นเนื้อผ้าบอลแต่ว่าลวดลายสี pattern เนี่ยคือแม่งสนุกมากคือชอบมากเสื้อตัวนี้นะคือเห็นแล้วยังไงก็ต้องซื้อมาคืออย่างที่บอกคือพวกเนี้ยซื้อมาไม่กี่ร้อยเองอะ่ะมันถูกมากแล้วก็ไหนๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีลุค basic แล้วอย่างที่บอกคือเราจะเลื่อน step มาเรื่อยๆ ก็เลยจัดเต็มไปเลยนะครับ ให้กางเกงเนี่ยก็เป็นกางเกงทรงที่ มีสีสันฉูดฉาดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ฉีกหนีจากกันมาก คือโทนมัน ไม่ได้หนีออกจากกันมากเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ ว่าเฮ้ยเราสามารถ colorful ได้ทั้งตัวนะ แต่ว่ามันยังต้องไปด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าแล้วก็เบรกนะครับด้วยตัวรองเท้าที่เป็นสีขาวล้วนนะครับ ก็จะเป็น Air Max 90 ก็พวกนี้จริงๆจะใส่สีดำหรือสีขาวก็ได้นะครับ ซึ่งหรือจะเล่นสีสีก็ได้ แต่ว่าก็ต้องเลือกให้มันดีๆ ว่ารองเท้าสีมันจะเข้ากับชุดหรือเปล่านะ จริงๆ accessory อะไรพวกนี้แทบจะไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าเราแบบมาเยอะมากๆแล้วในลุคนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งตัวฉูดฉาดก็ลองเอาลุคนี้ไป adapt ดูได้นะครับ ก็อันนี้จบลุคที่ 4 ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูลุคที่ 5 กันต่อได้เลยครับ ลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งจะขอตั้งชื่อลุคนี้ว่าลุคแพงแล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้เป็นเสื้อทีมบอลนะครับของ PSG นะครับหรือ Paris Saint-Germain นะครับก็เป็นทีมที่น่าจะรวยที่สุดในโลกอันดับต้นๆเลยนะครับ ก็แค่ใส่ก็รู้สึกรวยแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ก็รวยแล้ว แล้วก็เสื้อเนี่ยทำออกมาได้เข้ากับ PSG มากคือเนี่ยมันจะเป็นของแบรนด์จอแดนไนกี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นเสื้อโปโลเป็นเลโทรเหมือนสมัยก่อน มีกระดุมยางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลวดลายเนี่ยคือมันดูแบบไม่ค่อยเป็นเสื้อบอลอ่ะคือด้วยความที่ว่ามันเป็นเสื้อโปโลเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากพวกเสื้อคอวีหรือเสื้อคอกลมธรรมดาแล้ว แล้วก็อีกทิปหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆเวลาเลือกเสื้อบอลมาใส่เนี่ยคือเราต้อง ไม่ซื้อพวกที่เป็น player grade นะครับ เพราะในตัว player grade เนี่ยมันจะเป็นทรงที่แบบเข้ารูป มันจะไม่มีความเป็นแฟชั่น เพราะฉะนั้นให้ซื้อเป็นพวก fan edition นะครับ คือข้อดีคือราคาจะถูกลงมา แล้วก็จะเป็นทรงกระบอกธรรมดา มันจะไม่เว้าอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงที่ใส่แล้วมีความเป็นแฟชั่น ในลุคนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของ PSG เนี่ยมันเน้นความเป็นแฟชั่น เน้นความ high end นะครับ เราก็เลยเอ้ยเอาเสื้อยืดแขนยาวข้างใน ใส่เป็น 2 ชั้นเพื่อเพิ่ม layer เพิ่มความน่าสนใจ แล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงสแล็กที่อาจจะใส่กับสูทหรือใส่กับโปโลหรือใส่กับเชิ้ตก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนไหนมาบอกว่าเอ้ยแม่งใส่เสื้อเชิ้ตต้องดูดีกว่า อันเนี้ยลุคนี้บอกเลยว่าดูแพงกว่าดูเท่กว่าเสื้อเชิ้ตทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็จบที่รองเท้าผ้าใบสีเรียบๆนะครับ สีขาวอย่าง Air Force One Acronym ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็หลักๆ อันนี้ก็เป็นชุดที่ 5 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาจบท้ายที่ชุดที่ 6 ชุดต่อไปกันได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ 6 และลุคสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ก็จริงๆก็อาจจะไม่ใช่เสื้อบอลเท่าไหร่ แต่ว่าอยากเพิ่มอีก option หนึ่งให้เพื่อนๆไปลองคิดดูสำหรับคนที่รักแล้วก็อยาก represent ทีมของตัวเองเนี่ย มันก็จะมีทางเลือกเช่นแจ็คเก็ตพวกนี้นะ บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อเสมอไป อาจจะไม่ได้ใส่เมืองไทยหรือใส่ที่ออฟฟิศก็ได้ หรือใส่ไปเวลาไปเที่ยวเมืองนอก อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตของ PSG เหมือนกันที่ทำกับแบรนด์จอแดนนะครับ ก็ใส่ได้ 2 ด้าน ซึ่งมันเท่มากๆ คือเห็นลวดลายแล้วเนี่ย คือยังไงเนี่ย pattern ลายและสีเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็นกีฬา แต่คือเรารู้เนี่ยมันมีตาสัญลักษณ์ของสโมสรอยู่ ซึ่งบางทีแค่เราได้ใส่อะไรที่มีสัญลักษณ์ของสโมสรอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เชียร์ทีมที่เรารักไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเอาแจ็คเก็ตมาใส่ให้เพื่อนๆดูว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องซื้อแค่เสื้อบอลเราซื้อแจ็คเก็ตซื้อหมวกซื้ออะไรเนี่ยมาเป็น prop มาเป็น accessory ก็ได้นะแล้วก็ข้างในก็ใส่เป็นเสื้อยืดแขนยาวหรือจะเป็นแขนสั้นก็ได้ สีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้ให้มันเข้ากับตัวข้างนอกนะหรือถ้าอยาก basic ก็ใส่พวกสีดำสีขาวก็ได้ กางเกงที่เลือกมาวันนี้ก็จะเป็นกางเกงลายทหารแบบ digital camo สีน้ำตาลอ่อนนะก็สีมันค่อนข้าง basic ลายมันไม่ได้เด่นมาก ฉะนั้นคือลายข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตีกันเท่าไหร่ แล้วก็รองเท้าเราก็เลือกรองเท้าที่มันดูมีความเป็น military นิดนึงนะครับคือเป็นตัว Nike Shox ที่ทำกับ CDG นะครับก็ทั้งหมดวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ6ลุคในวันนี้เพื่อนๆชอบลุคไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคิดว่าน่าจะเจอกันในคลิป Air Jordan 6 นะครับเห็นมีหลายๆคน request มายังไงก็ช่วยรอและติดตามกันด้วย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง BOB VARAKRIT ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ